ครับผมมาดูเสื้อการ์ดทรง sport racing แล้วกันตัวนี้นะ มันจะเป็นทรงแบบ sport racing นะครับเอวจัมนะตัวนี้ เอวจัมนะปรับรัดได้นะครับ เหมือนทรงเหมือนเสื้อหนังทรง sport racing แต่ว่าเขาเป็นผ้านะใครชอบเสื้อทรง racing แต่ไม่อยากใส่หนังเพราะกลัวมันร้อนนะ ตัวนี้ได้เลย อก 46 ยาว หัวไหล่ถึงชายเสื้อนี้ 23 นะครับ การ์ดให้มา 4 จุดนะข้อศอก 2 หัวไหล่ 2 นะครับผม ตัวนี้ มีช่องรับลมระบายอากาศได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มีช่องรับลมระบายอากาศ แล้วก็มีกันหนาวด้านใน 1 ตัวถอดได้นะ กันหนาวสามารถถอดได้ เป็นทรง racing เข้ารูปนะครับ ตัวนี้ยาว 23 เน้นนะครับ ยาว 23 ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะ ของลูกเวลนะครับผมของลูกเวล ตามสไตล์ racing นะครับ สนใจท่านแอดมินมาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ